คุณนิติพงษ์ ห่อนาคนักแต่งเพลงชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊ก
โพสต์เลยนะบอกว่าเอ๊เนี่ยดูหนังเห็นพวก CIA อเมริกาทำงานโคตรซับซ้อนแนบเนียนเลย แต่ทำไมมาแทรกแซงบ้านฉันโคตรไม่เนียน ตบหัวแรงมากลูบหลังก็ไม่เนียน จะหลอกใช้กันทั้งที ช่วยให้เกียรติกันหน่อยได้ไหม ช่วยทำให้ลึกซึ้ง ช่วยทำให้ลึกล้ำ อย่าทำให้ฉันดูโง่ ฉันมันตัวเล็กนะ แต่ไม่ได้โง่ค่ะ
คุณนิติพงษ์ ห่อนาค นะคุณนิติพงษ์ ห่อนาคนักแต่งเพลงชื่อดัง โพสต์เฟซบุ๊ก
ค่ะ
เนี่ย
โพสต์เลยนะบอกว่าเอ๊เนี่ยดูหนังเห็นพวก CIA อเมริกาทำงานโคตรซับซ้อนแนบเนียนเลย แต่ทำไมมาแทรกแซงบ้านฉันโคตรไม่เนียน ตบหัวแรงมากลูบหลังก็ไม่เนียน จะหลอกใช้กันทั้งที ช่วยให้เกียรติกันหน่อยได้ไหม ช่วยทำให้ลึกซึ้ง ช่วยทำให้ลึกล้ำ อย่าทำให้ฉันดูโง่ ฉันมันตัวเล็กนะ แต่ไม่ได้โง่ค่ะ แฮชแท็กเพื่อนที่แสนจะไม่จริงใจนะคะ
ที่คุณนิติพงษ์ ห่อนาคนะนานๆจะโพสต์เรื่องแบบนี้ฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีคนไทยเดินทางไปที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาไง
ค่ะ
นะไปยื่นหนังสือให้หยุดแทรกแซงกิจการภายในของไทยท่านทูตอเมริกาก็มารับนะแล้วก็ได้มีการ
ไปยื่นหนังสือ
โพสต์ภาพในแฟนเพจของสถานทูตอย่างเป็นทางการด้วยแล้วก็มีเนื้อหาบอกว่าเนี่ย เราก็เคารพในการตัดสินใจของคนไทยเราไม่ได้เลือกข้างพรรคการเมืองไหนเลยนะเราไม่ได้แทรกแซงเลย เทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนะ แต่คุณนิติพงษ์ ห่อนาคเนี่ยแกก็จำได้ไง
อืม
ว่านักการเมืองสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
นำเสนอร่างข้อญัตติยังไงบ้างแล้วมันมีเนื้อหาโจมตีสถาบันของไทยยังไงแทรกแซงกิจการภายในของไทยอย่างไรนะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store